นี่ล่าสุดนะน้องไอซ์พาริสเขาแบบว่ายกมือแบบสาธุก่อนให้ภาพยนตร์บุพเพสองเข้าเนี่ย
อืม
ว่าแบบว่าอยากให้ได้แบบยอดถึงทะลุ500 ล้าน
อุ้ยน่าจะเกินแน่นอนเผลอๆเนี่ยทะลุพันล้าน
เออ แล้วเขาบอกว่าเขาไอ้นี่อีกนะตอนที่แบบว่าเขาเห็นชื่อเขาตอน end credit อะ เขาน้ำตาคลอเลย
อืม
เราไปฟังสัมภาษณ์เขาดีกว่าครับผม
ก็ครับใช่ครับผมก็รู้สึกแบบ ดีใจอะครับผมจริงๆจริงๆเรื่องนี้มันเป็นหนังโรงเรื่องแรกของผมด้วยครับผมก็รู้สึกแบบมันมีความดีใจตื้นตันที่แบบมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะผมเพราะว่าแบบเราเป็นครั้งแรกที่เราได้มาเห็นตัวเองในจอใหญ่แบบนี้ แล้วก็มันกระแสตอบรับดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณทุกคนที่ support เราแล้วก็ ขอบคุณที่ทุกคนมา enjoy กับหนังเราขอบคุณที่ทุกคนชอบนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็ไปบอกต่อกันด้วยนะครับผมฝากแชร์ฝากไปดูกันอีกเยอะๆนะครับผมไม่คิดจริงๆครับผมเราตอนแรกอ่ะเรามีความแบบเอ๊ะมันจะยังไงหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายพอปล่อยไปแล้วแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากเห็นคนมาเต็มโรงแล้วช่วง2-3วันที่ผ่านมาผมก็ไปทัวร์โรงหนังกับพี่ปิ๊งอะไรอย่างเงี้ยแบบไปทุกๆโรงแล้วแบบความคึกคักอะไรอย่างเงี้ยของโรงหนังมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันแบบเยอะขึ้นมากอะไรเงี้ยผมก็รู้สึก รู้สึกดีรู้สึกดีรู้สึกดีดีใจมากๆครับผมตอนนี้ผมไปดูไอ้รอบกาล่าครับผมแล้วเราเห็นแบบตอน end credit แล้วมันเป็นชื่อเราขึ้นมาแบบเป็นชื่อแรกๆผมน้ำตาคลอเลยนะแบบผมไม่รู้ผมเป็นอะไรมันอยู่ดีมันมีอะไรกระแทกเข้ามาแบบ แล้วแบบเกือบไหลเลยแต่ว่าตอนนั้นแบบไม่ได้ไม่ได้เราแต่งหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่เขาจะชอบบอกเราว่าแบบเฮ้ยไม่ต้องไปหวังอะไรมากแต่ผมบอกเลย500 ล้านอย่างน้อย ผมขอเป็นคนพูดแทนผู้กำกับแล้วกันเพราะว่าพี่ผู้กำกับเขาจะแบบ เขาจะถ่อมตัวแต่ผมแบบผมว่า ขอให้ถึงสาธุครับสาธุ ขอให้ได้ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับผมช่วยๆกันก็แบบถ้าเกิดใครชอบบอกต่อแฮชแท็กหรือชวนเพื่อนๆชวนครอบครัวกันไปดูนะครับผมก็มันดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย ก็เป็นหนังที่แบบสำหรับทุกทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ไม่เคยดูละครก็ดูรู้เรื่องแน่นอน อันนี้แบบ confirm จากทุกคนที่ไปดูมาแล้วนะครับผมก็อยากจะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้จริงๆ
โอ้ยเป็นเราเราภูมิใจนะพี่คุงใช่
เนาะ คือต้องบอกว่าใครที่ได้ไปดูภาพยนตร์เรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยคุณจะได้ดูเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนักแสดงทุกคน
อืม ใช่
ตั้งใจใส่ใจ และที่สำคัญน่าดูมากๆจริงๆอยากเชิญชวนให้ทุกคนอเจ้าทุกคนในประเทศไทยเนี่ยไปร่วมดูภาพยนตร์เรื่องนี้กัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่และอีกอย่างถ้าบ้านใครมีชุดไทยนะ
อืม
ใส่ชุดไทยไปดูด้วยแล้วมีเขามีแบบว่าตัว backdrop ให้ถ่ายรูปหน้าโรงหนังด้วยนะ
ใช่มันก็มีคนใส่ไปแล้วนะพี่ลม
เออ
ใช่มันมีคนใส่ไปแล้วคุณผู้ชมถ้าใครมีชุดไทยนะอย่างที่พี่ลมบอกใส่ไปเลยจ้ะ
แนะนำเลยใช่ใช่อยากให้ใส่ไป
ไปดูอเจ้ากันนะ สนับสนุนหนังไทยคุณผู้ชมนะครับเพิ่มพูนเศรษฐกิจไทยของเรา
ใช
เนาะห่นังไทยของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ
ใช่